เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาวภูผาแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่ เราขายความสุข รับแลกความฝันที่ Classiccar Caravan
สวัสดีครับผมผมเต้ Classiccar Caravan ครับผม มาตามสัญญานะครับเราสัญญากันไว้ว่าเราจะมารีวิวกันเรื่อยๆนะครับกับรถที่เราทำงาน custom นะครับตามความต้องการลูกค้านะครับงานสั่งตัดวัดตัวของเราอีกหนึ่งคันนะครับกราบขอบพระคุณพี่หมูพี่แนนนะครับลูกพี่ใหญ่ของเราที่กรุณาสั่งทำรถคันนี้นะครับรถคันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Absolute ที่เป็นตัวสั้นนะครับเป็น Shorty นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเหมาะกับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากนักนะฮะแต่ว่าที่นอนเยอะนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูข้างในเราดูข้างนอกกันก่อนว่าข้างนอกมีอะไรบ้าง คือข้างนอกคันนี้เนี่ยถ้าเกิดกล้องกล้องเห็นไหมนี่ซื้อกล้องใหม่กันเลยเนี่ย เลนส์มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมโอเค เอฟ ซี บอกว่าเฮ้ยคุณเต้กล้องถ่ายมันมันแคบไม่อยากเห็นคุณเต้อยากเห็นรถกว้างๆฉะนั้นนี่กว้างสะใจลงทุนซื้อกล้องใหม่นี่ใคร <laughs> มีจิตเมตตาโอนตังมาช่วยด้วย ตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นตัวที่เราไม่ได้ยืดชัสซีนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ ทำที่นอนเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมทำไปได้ถึงห้าที่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูว่าห้าที่นอนยังไงดูด้านนอกด้านนอกเนี่ยก็จะเปลี่ยนล้อแบบนี้นะครับเป็นล้อเหล็กนะครับขอบสิบหกนะครับ รัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich นะครับเป็นอ่า all terrain นะครับเป็นดอกที่ได้รับความนิยมนะครับก็แลกมากับน้ำหนักพอสมควรนะครับจะบอกว่า all terrain ดีทั้งหมดก็ไม่เชิงมันก็หนักหน่อยแต่ก็เท่ดีช่างมันกินน้ำมันนิดหน่อยช่างมันเอามันไว้ก่อนนะครับแล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ นี่ แบบนี้ ก็จะเป็น ครัวแบบนี้นะครับเป็นครัวที่ก็เคยเห็นกันไปแล้วละฮะก็คงไม่ต้องจุดให้ดูมั้งนะครับก็คือตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สอันนี้ก็จะเป็นอ่าอ่างล้าง จานนะครับซึ่งอันนี้เราใส่กันในยุคแรกๆกันมันดึกดำบรรพ์แล้วนะฮะฝาถังอันนี้ก็จะเป็นฝาถังที่เปิดจากด้านในเปิดตำแหน่งที่เดิมนะครับช่องนี้ก็จะเป็นช่อง shower นะครับ shower คือจ่ายน้ำออกมาด้านด้านข้าง เดี๋ยวหาสายให้ดูเจอว่า อยู่นี่ เสียบแบบนี้เสียบปึ๊บแบบนี้ ไม่รู้เปิดปั๊มเปล่า อ่ะเปิดปั๊มไว้ด้วยก็ใช้งานได้แบบนี้นะครับนี่ห้อยไปก่อนเดี๋ยวจริงๆเนี่ยเราจะมีตัวเสียบให้ด้วยนะยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แปะไว้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมือจับขึ้นรถนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวท่อทิ้งของเสียนะครับ black tank grey tank คันนี้เนี่ยใส่กล่องเก็บของนะครับของเฟียม่านะฮะอันนี้ขอบคุณ ผู้นำเข้าด้วยนะฮะอันนี้ใครอยากได้สนใจ search ได้นะฮะมีจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ตัว bike rack นะครับซึ่งมันเป็นกล่องเก็บของด้วยอันนี้ก็ขอบคุณ Thule Thailand นะครับอันนี้ให้ราคาพิเศษดีๆมาเลยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่ามันอรรถประโยชน์นะครับมันใส่ได้ทั้งเป็นกล่องเดี๋ยวให้กล้อง insert ตามแล้วก็ใส่ทั้งเป็นตัว rack จักรยานได้สองคันแบบนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยคนมองว่าเฮ้ย มันดูยาวไปเปล่าเต้แล้วมันจะขับเนี่ยผมบอกว่ามันขับได้แล้วก็ไม่ได้ยาวเกินไปแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่ได้เอาจักรยานชุดนี้ไปเนี่ยตรงนี้เนี่ย สามารถปลดออกได้นะครับตัวชุดกล่องชุดแกนต่อทั้งหลายเนี่ยก็สามารถปลดออกได้แล้วก็ตัวปลั๊กตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่เป็นปลั๊กมาตรฐานสามารถจ่ายออกไปได้ให้กับรถให้กับเรือให้กับเจ็ตสกีคือรถไซส์นี้เนี่ยเป็นรถที่ลากอวนต่อพ่วงเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างสั้นนะครับลากรถบ้านอีกคันหนึ่งก็ได้ลากเจ็ตสกีอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ลูกค้าก็ซื้อ จักรยานไฟฟ้ามานะครับพอดีเลย วางแบบพอดีเป๊ะเลยล็อกได้แบบแข็งแรงเลยมีตัวจับนี้หนึ่งตัวคันนี้จับได้สองคันนะ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ้ยมันขวางกันมันพับได้ป่ะคุณเต้นี่ คือถ้ามันขวาง ก็พับลงมาพอมีอันนี้ก็เปิดขึ้นไปก็จบกระบวนการ ในกรณีที่จะใช้กล่องกล้องตามพี่น้องก็จะเป็นช่องเก็บของหรือถ้าจะใส่ฟังก์ชันอื่นๆเช่นเครื่องปั่นไฟ built-in หรืออะไรเงี้ยก็อันเนี้ยเผื่อไว้ละนะครับในกรณีที่ต้องการอันนี้ก็เป็นช่องเก็บของไปก่อนอันนี้ก็เป็นช่องเติมน้ำที่ผมพูดบ่อยๆนะครับระบบน้ำเราจะเป็นตัวรับได้สามระบบแล้วกันต่อตรงจากภายนอกถ้ามีแรงดันนะครับในในรถมีถังอยู่แล้วซึ่งเวลาเราเพิ่มความจุถังเนี่ยเราไม่ได้เพิ่มการส่งเดชนะมันยังอยู่บน weight balance ที่ทำได้นะแล้วก็ระบบที่สามก็คือว่าเป็นตัวที่ดูดน้ำเข้าไปใช้นะครับเอาสายเนี่ย ต่อจุ่มดูดไปเลยเจอลำธารลำธารยังดูดได้เลยแต่ว่าก็ต้องผ่านกรองหน่อยนะนี่ก็พัดลมระบายความร้อน อ่าเป็นรุ่นที่พัฒนามาเป็นตัวระบายความร้อนออกด้านข้างนะครับก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียคือถ้าออกด้านข้างอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือตอนล้างรถละ ฉีดสวนยังไงก็เข้าไงก็ไม่รอดไอ้ฝนตกโอเคแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะเจอปัญหาคือตอนล้างรถตอนฉีดต้องระวังนะครับจริงๆอ่ะถ้าเลือกได้เลี่ยงได้เนี่ยอยู่ด้านในก็ปลอดภัยแต่ก็แลกกับเสียงนิดหน่อยนะครับ อ่ะช่องเครื่องปั่นไฟนะครับ นี่ก็มีรางสไลด์เครื่องปั่นไฟนี่ก็เวลาใช้งานก็จับตั้งนะครับเครื่องปั่นไฟอันนี้เนี่ยก็จะเป็น option ที่ เหมือนกับบางทีเรารู้สึกมันแบบเฮ้ยมันเป็น power bank ได้อะแต่ในฉุกเฉินอะมีมันอยู่อุ่นใจ มีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับอ่าด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้ของคนขับหน่อย คนขับตรงนี้เนี่ยในคันนี้เนี่ยอัปเกรดนะครับเปลี่ยนชุดพวงมาลัยนะครับเปลี่ยนชุดพวงมาลัยอ่าเปลี่ยนชุด control ใส่ cruise control เปลี่ยนเรือนไมล์นะครับใส่กล้องใส่อะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเบาะหนังก็คือ option พวกนี้เป็น option ที่มาคุยกันอยากได้ไม่อยากได้อันนี้ใช้อันนี้ไม่ใช้อะไรเงี้ยก็มาคุยกัน คันนี้ผมใส่คิ้วล้อไปให้ด้วยเพราะมันจะพอดีกับยางที่ใส่คันนี้ใส่ล้อค่อนข้างใหญ่หน้าค่อนข้างกว้างนะครับเลยต้องใส่คิ้วล้อ กระจกมองข้างนี้ก็เป็นรุ่นที่ ดึงสไลด์แบบนี้ได้ด้านนอกน่าจะครบถ้วนนะฮะอ๋อด้านนอกด้านนอกมีไฟไล่ช้างไฟไล่ช้างเห็นปะส่องสว่างด้านข้างนะไม่ใช่ดวงนี้นะดวงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนเรานั่งใต้ awning นะครับไอ้ไฟไล่ช้างเนี่ยมันจะมีอยู่รอบคันเดี๋ยว insert ตามหน่อยสิ่งที่มันมีประโยชน์ก็คือว่ามันเอาไว้ set up แล้วกันเวลาจอดก็ไปปื๊ดมืดปึ๊บเลยเปิดเนี่ยปึ๊บขึ้นมาเนี่ยมันสว่างรอบคันพอเรา set up เสร็จก็ปิดซะเพราะเนี่ยมันสว่างมากค่าความเข้มมันสูงมันค่อนข้างแยงตาชาวบ้านชาวเมืองเขาด้วยเพราะฉะนั้นใช้เสร็จพวกนี้ก็ปิดแล้วก็ให้เหลือตัวนี้ ไปนั่งตรงนี้นะครับอ่ะมาด้านภายในรถแล้วนะครับสังเกตด้านหัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนปกตินะครับคือกว้างสองเมตรลึกเมตรสี่สิบห้าด้านหัวนี้สไลด์เปิดไปได้นะครับแบบนี้ถามว่าแข็งแรงไหมคงไม่ต้องพูดเรื่องความแข็งแรงเพราะว่าถ้าผมทำผ่านกระบวนการหมดนะฮะขายการรายการคำนวณมีการเสริมลงเสริมแรงหมดเพราะนั้นไม่ต้องห่วงถ้าผมทำไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลยว่ามันจะปลอดภัยไหมมันจะถูกกฎหมายไหมมันจะแข็งแรงไหมทุกอย่างจบไม่ต้องถามเรื่องนี้มาถามกันว่าโอเคอันเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยทำได้ไหมอยากได้สั้นอย่างนี้อยากได้ยาวอย่างนี้ทำได้ไหมก็มาว่ากันนะ คันนี้ที่เห็นจอแบบนี้สี่อันก็มีกล้องวงจรปิด เอาไว้รักษาความปลอดภัยให้ตัวเองเวลาเราปิดหน้าต่างสมมติอ่ะอันนี้เราใส่ม่านโปร่งๆไว้นะสมมติเราปิดแบบนี้ทึบเลย ตึ๊บ ไอคนข้างนอกมองไม่เห็นจริงเราไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นอย่างนี้มันก็เห็นรอบคันมันก็รู้สึกสบายใจนะ อ่ะมาว่านี่ต่อ เก๊ะนะครับเก๊ะเก็บของนี่ก็คันเล็กนะแต่เก๊ะเบ้อเร่อเลยสี่เก๊ะเลยเก๊ะยังใหญ่เลยเนี่ยทั้งสองข้างเลย นะฮะคันนี้เป็นโทนสีใหม่ด้วยนะครับ เป็นโทนสีออกแนวแบบดำๆเข้มๆซึ่งเดี๋ยวจะปิดไฟนี้ให้ดูปิดไฟนี้ให้ดู เนี่ยนะ ปิดม่านให้ดูข้างนอกข้างนอกนี่เข้มดุไปด้วยกันหมดเห็นไหม อ่ะเท่ไหมเท่ไหมอ่ะเปิดไฟหน่อยเดี๋ยวหน้ามืดเกินอ่ะโอเคด้านหน้าดูไปแล้วมาดูตรงนี้ถามว่าคันนี้มันนอนได้กี่ที่นอนที่ผมพูดไว้แต่แรกว่านอนห้าที่นอนใช่ไหมบนเนี้ยสองละตรงนี้เนี่ยมันกางมาได้โอเคปลดล็อกปุ๊บกางแบบนี้ดึงแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ปุ๊บแบบนี้ อันนี้ได้ข้างนี้ใช่ไหมข้างนี้พอดีขาผมบังอยู่ก็คือดึงมาปุ๊บมันก็จะนอนได้ยาวๆแบบเนี้ยตรงเนี้ยสองคนนะครับแล้วก็บนเนี้ยสองคนแล้วก็เดี๋ยวด้านท้ายเนี่ยมีอีกหนึ่งคนซึ่งไอ้จำนวนที่นอนพวกนี้เนี่ย ถ้าลูกค้ารู้สึกว่ามากไปก็หดตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไปบ้างก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใน layout เนี้ยผมมองว่ามันก็ลงตัวละนะครับอันนี้ก็โอ้ถือหมอนอยู่นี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 ่มีเป็นนันธนาการนะครับกับลูกค้า <laughs> ที่สั่งตัวมอนเต้ตัวนี้นะครับเรามีหมอนปักด้วยได้นำเข้าจากไหนวะจีน <laughs> เฮ้ยมีลูกค้าถามซื้อนะเยอะนะเยอะนะแต่บอกว่าไม่ขายไม่ขายผมแถมแต่ต้องซื้อรถ ต้องซื้อรถเดี๋ยวแถมให้เลยนะไม่ต้องขอด้วยแถมให้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะแถมให้ลูกค้าไปแอร์แอร์หลังคาเรื่องแอร์หลังคาเนี่ยผมพูดนิดนึงว่าจริงๆเนี่ยตัวแอร์เนี่ยมันมีหลายหลากหลายรูปแบบแต่ที่ผมเลือกใช้แบบนี้เนี่ยคือมันเป็นมาตรฐานสากลเนาะแล้วก็อุปกรณ์มันออกแบบมาให้ใช้กับรถบ้านซึ่งผมเองเนี่ยเวลาผมทำงานผมอยากเคลียร์เรื่องความปลอดภัย เรื่องความเป็นมาตรฐานนะครับ อันนี้ผมก็เลยเลือกใช้ตัวแอร์ที่เป็นของ Dometic ครับเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมีระบบอื่นๆมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆ ตัวนี้นี่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดลูกค้าที่ใส่แอร์ Dometic ไปแล้วนะ เป็นตัวนี้นะ แนะนำให้เปิดที่ ยี่สิบห้า องศา ประหยัดไฟขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในคนนี้บอกเฮ้ยทำไมเปิดแล้วกินไฟกินไฟมากๆ พอเรากดอุณหภูมิลงต่ำๆแอร์มันทำงานตลอดเวลา มันเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์เนาะ มันก็ดึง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 มันก็จะกินไฟ โอเค มาด้านหลังแล้ว พูดเหมือนมันเดินไปสักไกลเลย <laughs> ด้านหลังก็เดินกันสามก้าวหมุนกันสามก้าวคือมาด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ก่อน ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เนี่ยมันจะเป็นเก๊ะเก็บของตัวโต๊ะตัวนี้แล้วก็เก็บของได้นะเราทำให้เป็นสไลด์แบบนี้ได้ แล้วก็มีตัวล็อก ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ตู้เย็นรุ่นนี้เนี่ยก็พัฒนามาให้ใหญ่ขึ้นค้าบอกต้องการตู้เย็นให้ใหญ่ขึ้น ในตัวอ่าที่เปิดตัวตอนแรกเนี่ยจะเป็นตู้ตู้เล็กนะครับซึ่งอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นแต่แน่นอนมันก็กินพื้นที่ส่วนอื่นไปบ้าง แต่ก็โอเคพร้อมแลกนะ <laughs> นี่ก็จะเป็นไมโครเวฟปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวขาค้ำไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเนี่ยก็คงน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วขาเราเนี่ยจะเป็นการการลงด้วยการกดปุ่มแค่นี้ เดี๋ยวนี้ผมเรียกว่าปุ่มแล้วนะ แบบเนี้ยปุ่มเดียว แล้วก็ตึ๊ดลง คือข้อดีของขาค้ำไฟฟ้าที่เป็นสี่ขาเนี่ยก็แน่นอนอ่ะสี่ขามันมั่นคงกว่าสองขาละ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือว่าฝนตกแดดออกไม่ต้องลงไป กดแค่นี้ก็ออกตัวไปได้แล้ว บางคนอาจจะกังวลเฮ้ยคุณเต้ถ้าลืมเก็บอ่ะถ้าลืมเก็บมันเก็บให้สตาร์ทเครื่องก็ยกตัวเองขึ้นนะมันมีระบบป้องกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมันลืมเฮ้ยมีคนคิดแวงอีกคุณเต้ขาแม่งเสียแล้วทำไงมันมีระบบปลด manual อีกนะครับเพราะฉะนั้นทุกคำถามเนี่ยมันผ่านกระบวนการคิดของผมมาแล้วถ้าผมทำไปเนี่ยคือผมตอบได้หมดอะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ทำไงถ้าเกิดการนี้ทำไงให้ worst case แบบบรรลัยไส้อย่างเงี้ยทำไงยกเว้นแม่งโลกแตกอันนี้ก็ตามตัวตัวมันนะอ่ะมาต่อตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวโต๊ะแล้วก็เป็นตัวที่นอนเวลาเราเข้าแบบนี้หมุนเปิดมานั่งแบบนี้ เวลาเรานั่งเนี่ยมันก็สามารถนั่งทานข้งทานข้าวเล่นคุยอะไรกันไปแล้วก็มี belt นะตรงนี้ก็จะมี belt แบบรัดเอวเหมือนเครื่องบินทั้งสองข้าง ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่นั่งปรับเป็นที่นอนได้ก็คือเอาโต๊ะตัวเนี้ย ลงไปเป็นพื้นแล้วที่นอนเนี่ยสไลด์มา ซึ่งถามว่าผู้ใหญ่นอนได้ไหมผมตอบผู้ใหญ่นอนได้นะ ตรงนี้คือเมตรเจ็ดสิบนะ ซึ่งก็โอเคแหละเป็นที่นอนสำรอง แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่เอาละสี่ที่นอนพอแล้ว ตรงเนี้ยอาจจะเป็นครัวก็ได้ ขายห้องน้ำเพิ่มมาก็ได้ ตู้เก็บของก็ได้ก็เดี๋ยวมาดีไซน์กัน เพราะที่บอกคือว่างานเราเนี่ยเป็นงาน custom นะครับ ผมทำบางอย่างเพื่อลูกค้าบางคนนะครับ คือก็จะมีคนชอบคนไม่ชอบก็สุดแล้วแต่นะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็นชุด dashboard dashboard เราเนี่ยก็คงเห็นกันบ่อยๆ คือจะเป็นวัดระดับน้ำได้สามระบบเป็น touch screen นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุด control ระบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นลิเธียมที่ทำงานสัมพันธ์กันทั้งระบบนะครับ เรื่องระบบฟงระบบไฟนี่คงไม่ต้องพูดกันละ เชื่อมือผมได้ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ เอาไว้ปีนขึ้นชั้นบน แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าตัวสูงๆก็เหยียบข้างขึ้นไปเลยก็ได้ แต่นี้ผมว่าเอาไว้ให้เด็กๆในกรณีที่แบบจะปีนขึ้นไปได้ มาต่อด้านนี้ในห้องน้ำสิ่งที่ผมนั่งคือไม่ต้องบอกมันคือส้วมเดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยดิครับว่าไม่นั่งไม่ไม่เปิดให้ดู คือเวลาเรานั่งแบบนี้เนี่ย สังเกตไหมครับที่สิ่งที่ผมทำคือเข่าเนี่ยเราต้องไม่ติด คือส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกายคนเวลานั่งส้วมคือเข่าอันนี้คือผ่านการวิจัยไปแล้วว่าเข่าต้องไม่ติดนะฮะแล้วก็ตัวห้องตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไซส์ที่พอดีพอดีกับคนไทยนะฝรั่งก็ยังพอได้อยู่นะครับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าๆก็ยังเข้าได้แบบสบายๆนะครับในห้องอาบน้ำเนี่ยเป็นห้องที่ผมแยกส่วนเปียกส่วนแห้งแยกตรงไหนนี่ปึ๊บแบบนี้เห็นไหมฮะจะเป็นแม่เหล็กดูดแบบนี้พอเราปิดปุ๊บในห้องเนี้ยก็จะแยกแบบน้ำเนิ้มเนี่ยไม่มีกระเด็นออกไปเลยนะครับเป็นอะไรที่สะดวกสบายพื้นไม่เละเทะนะครับแล้วก็ช่อง floor drain อ่ะอ่า floor drain เนี่ยเราจะมีสองช่องแบบไขว้ทำไมทำไมต้องไขว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่รถเอียงด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยยังไงน้ำจะต้องไหลลงได้นะครับเราก็เลยออกมาเป็นสองช่องไขว้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝักบัวกับก๊อกอ่างล้างหน้าเวลาเป็นฝักบัวก็เสียบเข้าตรงนี้แล้วใช้ตรงนี้เวลาเป็นก๊อกก็ปล่อยมันลงไปแบบนี้แล้วก็ใช้แบบนี้ซึ่งในคันนี้ก็อ่างก็จะเล็กจุ๊บจิ้มนะเอาไว้เน้นแบบใช้งานจริงไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่าใช้งานจริงได้นะครับยืนคุยกันแม่งหน้าส้วมนี่แหละ มุมได้อยู่เนาะอ่าลูกค้าบอกว่าไม่อยากให้ต่อแชสซีอ่ะตัวนี้ไม่ต่อแชสซีแต่ผมจะเรียนแบบนี้นะต่อแชสซีไม่ต่อแชสซีต่างคนก็ต่างมีข้อดีและข้อเสียนะครับระบบน้ำระบบส้วมที่เป็น black tank cassette tank ต่างคนก็ต่างมีข้อดีและข้อเสีย นะฮะผมจะพูดแบบนี้ว่าเอาจริงๆอ่ะไม่มีอะไรหรือใครที่ทำได้ดีที่สุดถูกใจคนทั้งโลกที่สุดผมก็บอกว่าทำไมผมเลือกเดินแนวทางทำงาน custom คือถ้าคนทำงานช่างเนี่ยคุณจะรู้ว่างาน custom เนี่ยยากมากนะยากมากใช้เวลามากต้นทุนสูงมากใช้คนเยอะมากใช้สติปัญญาใช้สมองเยอะมากทำไมผมเดินแนวทางนี้คำตอบของผมผมพูดเหมือนวันแรกที่ผมทำรถบ้านว่าผมรักวงการนี้ผมรักของผมนะฮะเงินเนี่ยใครก็อยากได้ผมก็อยากได้ใครๆก็อยากได้แต่ถ้ามันแลกมาด้วยการทำของที่ลูกค้าจ่ายตังออกไปแล้วแล้วลูกค้าใช้ไม่ได้ถูกใจของเขาใช้ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพกับเงินที่เขาจ่ายผมไม่โอเค ผมก็เลยเลือกเดินแนวทางทำงาน custom ไม่ได้แปลว่าพี่ๆน้องๆที่ทำโรงงานแล้วไม่ได้ทำงาน custom ไม่ถูกใจไม่ถูกต้องนะไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องกันแต่แนวทางผมคือแนวทางแบบนี้เพราะฉะนั้นคนประชาคน หก เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศนี้รวมทั้งต่างประเทศก็ได้นะผมทำส่งออกด้วยถ้าใครที่คิดว่าโอเคแนวทางนี้เหมาะสมกับตัวเองก็มาคุยกันแต่ถ้าใครคิดว่าแนวทางนี้มันไม่เอาอะอยากได้เป็นของสำเร็จรูปซื้อเลยใช้เลยก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะแน่นอนสำเร็จรูปถูกกว่าอยู่แล้วกับงานสั่งตัดวัดตัวเหมือนตัดตัดสูทอะมันจะไปราคาเท่ากันกับงานปั๊มโหลได้ไงวะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ให้เหมาะกับลูกค้าแต่ละคนรู้ไหมว่าคันนี้ทำไมม่านเป็นสองชั้นคันนี้ลูกค้าบอกว่าโอเคเวลาจอดริมทะเลลูกค้าต้องการให้เปิดหน้าต่างลมพัดปลิวๆอย่าไปว่าความคิดใครคุณไม่ได้เป็นเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสถานการณ์เนี่ยถ้าคุณเป็นเขาคุณอาจทำแบบเดียวกับเขาก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ว่าอะไรกันเราไม่ไปโจมตีไม่ใส่ร้ายอะไรใครทุกวันนี้เนี่ยที่ผมทำงานอยู่เนี่ยผมทำผมมีความสุขของผมที่วันนี้นี่ใส่เสื้อลายดอกเดี๋ยววันนี้นี่จะออกไปแคมปิ้งนะ ราคาคันนี้ราคาคันนี้รุ่นนี้แล้วการที่เป็นตัวสั้น เราเริ่มต้นกันที่ สอง ล้านต้นๆนะครับที่เป็นตัวสั้นนะ แล้วก็ไล่ไปจนถึง สาม ล้านกว่าแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าคุณเต้มึงจะคิดกูเท่าไหร่ไม่ใช่มาถึงมึงมาตีหัวกูเข้าบ้านแล้วคิด สาม ล้านกว่า ไม่เกี่ยวมันมีราคามาตรฐานกันอยู่แล้วครับแล้วก็อยู่ที่ option ที่ลูกค้าติ๊กเอาอะไรไม่เอาอะไร rack ทูเล่นี่ก็ เจ็ดหมื่น แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้อะไรประมาณไหนก็มาคุยกันตั้งงบประมาณนี้เต้พี่ว่าพี่มีงบประมาณนี้เต้บอกพี่หน่อยว่าพี่ควรทำอะไรครอบครัวพี่ประมาณนี้พี่ชอบที่ประมาณนี้โอเคผมจัดการให้บอกผมเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่ลูกค้าบอกว่าเต้พี่ไม่รู้มีความรู้เลยใส่สุดผมก็จะบอกว่าคำว่าใส่สุดคำว่าดีสุดไม่มีจริงมานั่งคุยกันมาบอกผมก่อนพี่จะเอาอะไรพี่ชอบแบบไหนเดี๋ยวผมบอกให้ว่าโอเคอันนี้เหมาะสมเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมทำในสิ่งที่ผมพูดวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดว่าสิ่งเนี้ยเหมาะสมกับเราทักหาผมเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ